อ่ะให้อาหารไก่แบ่งให้น้องหน่อย แดนนี่โยนเลยครับ โยนโยนให้ไก่เลยก็ได้นะลูก โอ้โห นี่นี่ นี่ให้กับมือเลยเหรอคะลูก ให้นี่ก็คือ sheep and goat house อันนี้เป็นที่เกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวกันเถอะกับ ปลาและเป็ด
โอ้มีที่ลง
สุดจะเท่เนี่ยที่วางโทรศัพท์ลูกเต่า
แล้วก็อันนี้ด้วยที่เจมี่ทำ
เออ
เป็นเวิร์กช็อปทำผลิตภัณฑ์จากฝาขวดน้ำรีไซเคิล อันนี้มาม่าชอบมากคือได้ทำตั้งแต่แรกตั้งแต่เอาฝามาจนถึงขึ้นรูปเป็นถ้วย
ปกติถ้วยเล็กนี่คือใช้ฝาประมาณกี่ฝาเหรอคะ
ประมาณเจ็ด
เจ็ดสิบฝาเลยเหรอ โอ้โห เยอะเหมือนกันเนาะ น่าจะใช่นะตรงนี้ Sansiri Backyard เป็น Farm Hopping Plant Market โอ้โห แดด ป่ะ พี่เจมี่
ไปไป
อันนี้เดินดีกว่า
นี่ก็คือ Sansiri Backyard ไหนมีอะไรมั่งครับ Main Entrance เปิด เก้าโมงถึงทุ่มหนึ่งเรามา stop ตรงเวิร์กช็อปตรงนี้ก่อนเลยไหม Play Place
เออ ถ้ายังไม่หาเคก่อน
Plant Market อันนี้ก็คือมีอะไรบ้างไง มันก็จะมีฝั่งนู้นก็จะเป็น Duck House Organic Rice Field Hen House อ๋อเยอะมาก ฝั่งนี้จะเป็น Flower Tunnel อุโมงค์ดอกไม้เหรอ ไม่มีของกินเหรอในนี้
ม้าหิวอยากหาของกินก่อน
เลยนะ อะไร
นี่คือพวกเราอยู่ที่เมลอนฟาร์ม
โอ้ มีฟาร์มเมลอน
แล้วก็มีฟ้าอย่างอื่นด้วย
ใช่ plant เยอะมากเลยอ่ะ ชอบ แล้วเข้าได้เปล่าอันนั้นอ่ะ
แล้วนี่จะลงใช่ไหมครับ หรือว่าไง
เขา
เขาไม่ให้เข้า
Kale Kale เป็นแบบนี้เหรอ Kale โอ้มะนาว มะนาว
ไม่เห็นออกลูก
เนี่ยลูกเต็มต้นเลย นี่ไงลูกมะนาวเออ
ลูกใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะ
Lime
lime แล้วก็
แล้วก็จะมีหนอนด้วย
มีหนอนด้วยเหรอไหน
แต่ยังหาไม่เจอ
หนอนมะนาว
ใบดูแหว่งๆ
แสดงว่าออร์แกนิกไง นี่คือเก็บผักกลับบ้านได้ด้วยนะ
โอเค red oak
ต้องฉีดใจได้
ต้องอะไรคะแดนนี่
แต่นี่ลงไปเดินดีไหมครับ
เพื่อ
ลงไปเดินดีกว่าปะ
red oak
จะได้ไปให้อาหารแพะได้
Chinese broccoli
Chinese broccoli
ได้ยินเสียงแบ้นะ
collard คะน้า collard คือคะน้าเหรอมามาก็ไม่รู้
แบ้ก็คือ
แบ
แบบูบีเนี่ย
แบ้
โอ้ corn นี่ข้าวโพดเลยใช่ไหมเนี่ยโห
Dry the soil for planting.
พักดินสองสัปดาห์ก่อนปลูก นี่ corn
เอ Where are the corn?
นี่ sweet corn นี่ก็คือ sheep and goat house นี่ไง ให้อาหารตรงนี้
ออกกำลังกายอยู่
ใช่ วิ่งวนอยู่
ให้อาหาร
โอ้ย นั่นไงวิ่งลงมาแล้ว นี่ไงเอาอาหาร
เยอะแยะ
อ่ะให้อาหารไก่แบ่งให้น้องหน่อย แดนนี่โยนเลยครับ โยนโยนให้ไก่เลยก็ได้นะลูก เออ อืม มีความอยากให้กับมือ ให้ไก่มาจิกที่มือ ดู ดู ไม่กลัวอยู่แล้วไก่
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะหืมไปเข้าไปดูข้างในไหมเข้าไปดูไหน ตอนนี้จะเพิ่งจะมากลัวเหรอลูกฮะ มาใหญ่ละมาใหญ่ละ มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัว เออโอ้โหใกล้มากมามาจิกใน <laughs> มาจิกในถ้วยเลยหนีดีกว่า กลัวเหรอคะลูก โอ้โห นี่นี่ นี่ให้กับมือเลยเหรอคะลูก ให้กับมือ
มามาครับ
อะไรครับ
เจมีเหตุการณ์ strange มาก
คือ
ไข่มันมีหนึ่งมันมีไข่หนึ่งฟองแตกอยู่ตรงที่หนึ่งแล้วไก่หลายตัวมาจิกกินเต็มเลย
อ๋อเหรอ ไก่ที่นี่มันจะชอบให้กินกับมือนะ เออไม่ไม่เอาอ่ะมันเอาเอาแต่จากกับมือแดนนี่ <laughs> ไม่เอามือพี่เจมี่ ไม่เอามือพี่เจมี่เหรอ มาแล้ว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 คือไก่จะชอบปกตินะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่มี
หมดแล้วตัวนี้ปากมันเบี้ยวตัวนี้ปากมันเบี้ยว
งงเลย งงเลย
ทำไมไม่ให้แบบ
หนี
มามาครับ
หนีก่อนหนีก่อน
มามาครับ
หนีก่อนกลัวอยู่เหมือนกันนะ
มันกินไม่ได้รู้แล้วว่าทำไมไก่มันถึงปากเบี้ยว
ไปโอดันเนี่ย ทำไม
เพราะว่ามันตอนนั้นน่าจะมีอาหารเยอะอยู่บนหิน
เมื่อกี้พวกเรา egg เอ่อ hen feeding ไปแล้ว เดี๋ยวเราต่อไปก็ว้าวอะไร what is that อะไรอยู่ข้างในอะไก่ไง ระวังนะเมื่อกี้ที่พี่เขาหัวโขกก็ตรงนี้แหละ เนี่ย หัวโขกเนี่ย ดังปึ้ง อะไรอ่ะ ก็ไก่เปล่า ก็คือไก่เมื่อกี้เฮ้ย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 นี่นี่นี่ตามพี่เจมี่ตามพี่เจมี่ อะไร fish feeding อันนี้เป็นที่เกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวกันเถอะกับปลาและเป็ด
โอ้มีที่ลง
อันนี้ให้อาหารปลานะคะ แต่ปลาที่นี่ เฮ้ย เป็ดกินปลาเหรอ <laughs> โอ้นี่ไง เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเพิ่งโยนเพิ่งโยน แต่ปลาที่นี่ดูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ
แป๊บเดียวของเจ๊ไม่เกือบหมดแล้ว
อืม ไปให้เป็ดดีกว่ามั้งเจมี่
เหรอ
นี่ duck feeding อ่ะไหนพี่จะมีเป็ดมันกินไหมนะให้แดนนี่ให้อาหารเป็ดด้วย
นกมันมากิน
เอาเหรอโยนไปที่เป็ดสิ
Duck feeding อ่ะไหนพี่จะมีเป็ดมันกินไหมนะให้แดนนี่ให้อาหารเป็ดด้วย
ดูเป็ดดูไม่ดูเป็ดไม่กระตือรือร้นเลยนะ
จริงๆสัตว์ที่นี่ดูไม่กระตือรือร้นอิ่ม นกกินแทน
กลายเป็น pigeon feeding แทน
Pigeon feeding เฮ้ย
เป็ดไม่อยู่เลยอ่ะ
เขาเขาไม่ไม่หิวมั้งกินไปหมดแล้ว บ้านเป็ดบาร์คือดงกล้วย
เจมี่เคยเห็นกล้วยไหมต้นกล้วย
<laughs> กล้วย นี่ไง
เนี่ยแหละต้นกล้วยหน้าตา
เจมี่เคยเห็น
โอ้ยสวยมากเลย
เจมี่เคยเห็นต้นกล้วยแต่ว่าไม่เคยเห็น
นี่เดินเดินงงในดงกล้วย
แล้วมันเอาปกติเขาฟันลงมายังไง
โอ้ยอ่ะ ผักเยอะมาก แล้วก็อะไรเนี่ยล่มๆนี่คือเป็น
โมง
อุโมงค์อะไรไม่รู้กำนันจุน น่าจะเป็นองุ่นนะนะ แต่มันก็ดูเหมือนตำลึงมากกว่า ใช่ ถูกต้อง พูดถูกใจมากเลยไปคาเฟ่กันดีกว่า เฮ้ยเนี่ยสวยไหมสวยมากเลยเนาะ
ที่เจมี่ทำเมื่อกี้ก็คือเวิร์กช็อปทำกระถางต้นไม้จากพลาสติก
ใช่ก็คือเนี่ย
จาก จาก
ขั้นตอนมันก็คือใช่ ขั้นตอนมันก็คือหนึ่งคืออะไร อันนี้คือ นี่ อ่านตามขั้นตอน
แยก อันนี้เอ๋
ใช่แยกฝาขวดออกมา ฝามันจะเป็นแบบ เอช ดี พี อี กับ พี พี ใช่ปะไปบดเมื่อกี้บดใช่ไหมแล้วก็เอามาผลิตเป็น
Liquid
ใช่เอาเอามาผลิตเป็นสินค้า
ลิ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 
โอเค นี่นี่นี่สินค้ามาดูซิมีสินค้าอะไรมั่งโหยสุดจะเท่เนี่ยที่วางโทรศัพท์รูปเต่า
แล้วก็อันนี้ด้วยที่เจมี่ทำ
เออ ที่เจมี่ทำเมื่อกี้
ชม
นี่ไง นี่คือฝาเนี่ย ก็คือเป็นเครื่องบดฝา
แต่ว่าของเจมี่เป็นสีเขียวอันนี้เป็นสีฟ้าแล้ว
ใช
มันก็จะบดฝาให้กลายเป็นเหมือนเล็กที่ได้นี้แล้วเอามาแอคเครื่องนั้นก็คือให้มันมันกลาย
่ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็
พูดให้รู้เรื่องหน่อย
แล้วก็คนแล้วช่วยให้มันมีสีสัน
โอเค ก็คืออันนี้เป็นสีฟ้าเป็นเครื่องบด
อ่าหมุนเข็มนาฬิกาป้าดู อ่าหมุน ค่อย อ่ะพร้อมแล้วนะ
นี่คือซ้อมใช่ไหม
โอเคใช่ค่ะพร้อมแล้ว
มันก็คืออ๋อพอมันพ่นพ่นออกมาก็คือให้แตะ
จ้า
ให้แตะให้หมุนไปเรื่อยๆเหรอ
เนี่ยเหรอ
อ่าเดี๋ยวรอ
ก็มามาอุ้มดูอะ
หมุนลงมาก่อน
จะได้เห็นชัด
ตัดทำไมอ่ะ
ตัดเพื่อความสวยงาม
ยังยังยังไม่ต้องเคาะตอนนี้ก็ได้เปล่า
ตื่นเต้นมาก
รอมัน รอมันถึงรอมันถึงถ้วยก่อนแล้วแล้วแล้วเจมี่ค่อยหมุนก็ได้ เออ
ให้มันอยู่
อ่ะ
เบา
อ่ะลงมาแล้ว
เดี๋ยวรอบแรกมัน เดี๋ยวป้าหมุนให้สักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูค่อยหมุนรอบสอง
เออเดี๋ยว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 พี่เขาโชว์ให้ก่อนเราให้ดูรอบนึงเป็นแบบนี้
โอเคหมุน
ก็ไอ้แท็บที่นี่
มันก็คือ tap อย่างเงี้ยแบบที่พี่เขาทำนะเนี่ยเจมี่ดู
แต่ เส้นมันติดกัน
เออทำให้มัน tap ให้มันติดเฉยๆไม่ได้ไม่ได้เคาะให้เป็นเสียงนะตอนแรกเข้าใจว่าเคาะเป็นดนตรีใช่ไหม
อืมมา
อ๋อ โอ้ยสีสวยนะเนี่ย
เจมี่มีรอย เบา
ต้องช้ากว่านี้อีกนิดนึงไหมหรือว่ายังไง
อ่ะหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย เนี่ยเขียวมาแล้วแต่ต้องการเขียว
อ๋อเลือกสีเขียวตอนแรกมันยังมีสีฟ้าค้างท่ออยู
อ่าจ้า
่
เบาเบาเบา
สีเขียว
ใช่สีเขียวพี่เจมี่เขาเลือกสีเขียว
เราแตะให้มันติดกัน
ปกติถ้วยเล็กนี่คือใช้ฝาประมาณกี่ฝาเหรอคะ
แต่ให้เส้นติดกันสวยๆ ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบฝาเลยเหรอ โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะตอนแรกคิดว่าน้อย
โอเคโอ้เรียงเส้นสวยมาก
ๆใช้ได้อยู่
อย่าให้ออกนอก เบาเบา ค่อยค่อย
มุมไหมอ่ะ
เออสวยมากเลยอะเป็นผสมเขียวฟ้าสวยเลย
เอ๋ทำไมมันถึงลงมาช้าลงอ่ะ
เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วพลาสติกมันแข็งตัวเนาะ ก็ต้องรอให้มันค่อยๆละลาย
คืออะไร
ช่วยกัน
เสียงอะไรกอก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 เสียงกอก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 เสียงเครื่องไงเนี่ยที่เจมี่ทำใช่ไหมมันก็จะเป็นเครื่องอย่างนี้ ใส่พลาสติกลงไป นี่อย่างนี้ จะเอาสีอะไรก็เลือกเนี่ยพี่เขาก็จะเลือกสีให้ ผ่านความร้อนแล้วก็ได้ โอ้ มีรูนิดนึงจะได้เป็นกระถางต้นไม้ที่สมบูรณ์
เออเนี่ยเก็บงานเยี่ยม
แกะแกะแกะเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เสร็จแล้วเย่
ให้มันเป็นกลมๆ
สวย จะได้ไปปลูก
ถ้าติด ถ้าติดใจทำกระกระถางใหญ่อีกอันนึงก็ได้นะ
ต้นไม้สวย
<laughs> ทำกระถางใหญ่ทำอีกสักอันก็ได้นะ
ๆให้มันอยู่ในขอบลูกอยู่ในขอบ
ตุบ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 เลยนี่
เอออย่าให้มันออกนอก
ใช่เครื่องมันเป็นอย่างนี้
โอ้โหทำสวยมากเลย เนี่ย
แล้วตรงข้างใต้ล่ะ
ต่อไปมองผู้หญิงข้างหลัง ข้างใต้ ใต้ไหนครับ อ๋อ เดี๋ยวป้าไอ้นี่ให้
อะไร
เออต้องค่อยๆเก็บหน่อยๆเออ
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
ช่วยกันช่วยกัน
นี่คืออะไร เสียงอะไรกอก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 เสียงกอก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 เสียงเครื่องอ่ะเนี่ยที่เจมี่ทำใช่ไหมมันก็จะเป็นเครื่องอย่างนี้
เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่พลาสติกลงไป
ป้าเก็บตูดให้
นี่อย่างนี้
อ่า โอเค
จะเอาสีอะไรก็เลือกเนี่ยพี่เขาก็จะเลือกสีให
โอเค หยุด
้ผ่านความร้อนแล้วก็ได้โอ้มีรูนิดนึงจะได้เป็นกระถางต้นไม้ที่สมบูรณ์
เออ เนี่ยเก็บงานได้ด้วย
เรียบร้อย
เออ เรียบร้อยเลย โอเค ฝีมือเยี่ยม
รอดไปเนี่ยเป็นแยกสีสันเนี่ยเขาก็เอาฝามาใช่ไหมนี่แยกสีสันก่อน
เอ๋ซิลิโคนสเปรย์คืออะไร
ไม่รู้หลากหลายสีสันเลยเห็นไหม
ที่เจมี่ทำก็คือมันจะมันจะเอาฝาขวดใส่ช่องนี้ที่มันจะบดเป็นเม็ดๆแบบนี้ แล้วก็เอาเข้าเครื่องนี้ที่ทำเป็น กลายเป็นรอบๆ แล้วก็เอาไปแช่แข็งให้กลายเป็นแบบนี้
โอเค